โอเค อยู่กับเกม Siren Head เป็นเกมที่ไม่อยากเล่นเท่าไหร่แต่ก็ต้องเล่น เพื่อให้ได้เห็น reaction ของเรานั่นเอง มั้งนะ โอ้ยไอ้ แม่งยี่ โอ้ตกใจแม้กระทั่งกวางอะโถเอ้ย แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย Come on come on come on มาดิ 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 ไม่กลัว มั้งนะ แหม อืม สำรวจ สำรวจ โอ้โห ชนกวางฮะ ทีวีนี้ ทีวันนี้ วินาทีชีวิตกวางไส้แตก ไปไหนได้มั่งอะ ไปไหนได้มั่งเนี่ย ผมว่าไอ้ Siren Head คงไม่โผล่ตรงนี้นะ โอ้โห Siren Head เจ็ด โอ้ fuck <laughs> fucking shit เอาฮัก เข้าเกมหลักแล้วชีวันนี้ ไหนวะ ทางเข้าอันนี้ไม่มี วิ่งไปนู่น อ๋อ กด E ถ่ายรูปได้ โอ้โห เสียงมันร้อง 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 เอาแล้วต้องวิ่งไปไหนวะนี่ ต้องวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้ชิตจะปั๊บปั๊บปั๊บถ่ายรูป <laughs> เอ้า มันนิ่งเลย มันนิ่ง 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 ถ้ามันนิ่งแล้วก็ เอาเฮ้ย ถ่าย อ่า นี่ไง ถ่ายรูป แวบ แชะ ฮันนี่ มีการร้อง มีการร้อง เดี๋ยวนะ มันไม่ทำอะไรเราเหรอ บ้านตึกพวกนี้มันเข้าไม่ได้ ลองเดินเข้าไปใกล้ดูดิมันจะทำอะไรเราไหม เราอยากถ่ายรูประยะจูบอะ ชวิบฮันนี่ ยิ้มให้ด้วย มันคงไม่จับเรากิน เฮ้ย อยากถ่ายรูประยะจูบ ฮันเนี่ย <laughs> วิ่งดีรอเลย วิ่ง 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 เจาะตัวละครกูวิ่ง วิ่ง อย่าโดนมันจับกิน อย่าโดนมันจับกิน วิ่ง จุก จุก นี่จุกระดับเซียน จุกระดับเทพ วิ่งไปตรงหลอดไฟ วิ่งไปตรงซอกตึก วิ่ง ยาย เกมอะไรเนี่ย กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย ฮัลโหล มันตามเราอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ตามเนาะ ยังไงเราก็วิ่งไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าวิ หวาดเสียวหวาดเสียว แม่ถ่ายรูประยะจูบคิดได้ไง นู่น มันอยู่นู่น โอเค ลองไปตรงนู้นก่อน ตรงนู้นคืออะไร โอ้ ใจสั่น ใจสั่นเลยทีเดียว ดูสิฮะ ที่นี่มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลยเหมือนเป็นแค่ที่ซ่อนอะ เฮ้ย ตรงนี้มีรถ ขึ้นได้ด้วย อ้าว แล้วไงต่อ ต้องการกุญแจเหรอ กุญแจไหนอะ กุญแจไหนแล้ว คุณเอ้ย นี่มับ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  ฮัลโหลกุญแจ แล้วเราขึ้นรถไงวะเนี่ย หวังว่าพี่ไซเรนเราคงไม่ทำอะไรเรา จะบอกนะให้ตามหากุญแจแถวๆเนี้ย แล้วเอารถไปไล่ขับไอ้ไซเรนเฮด ฮู้คู้ได้ยินเสียงนกฮูก โอ้โห เสียงเดินพื้นไม้มันแข็งแรงมาก เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเชียวมึงเอ้ย เกลียดมากเลย กูต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้ด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล my friend หวังว่าพี่ไซเรนคงจะไม่เดินมาหาเราทางนี้ใช่ไหม มันอยู่ไหนแล้ววะ ถ้าเรารู้ตำแหน่งมันก็น่าจะปลอดภัยหรือเปล่า มันอยู่ มันอยู่ อ๋อนู่น เห็นมือแล้ว มันเดินมาทางนี้ด้วย เฮ้ยเช็ด come on ได้โปรดจะมาทางนี้เลยได้โปรด มึงจะเดินมาแถวนี้เลย เออ ขึ้นรถไงวะเนี่ย เฮ้ย กุญแจ อย่าบอกนะ ต้องไปจุกมันเพื่อล่อมันไปทางอื่นน่ะ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไปไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนแล้ว มันอยู่ไหนแล้ว โฮ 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 เราต้องหากุญแจจากไหนแล้วเนี่ย วิ่ง คิดอะไรไม่ออกวิ่ง มับมับ เปิดไฟฉายกับปิดไฟฉายวิ่งเดี๋ยวต่างกันไหมวะ อ่ะแล้วลูกพี่ไซเรนเราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ผมแม่น้ำบักด้วย ฮัลโหลคุณท่าน come on ไปไหนแล้ววะ ไม่รู้หรอกมันอยู่ไหน วิ่ง เสพบรรยากาศเกม โอ้ไม่ ทำไมต้องมีเสียงดนตรีประกอบหลอนๆด้วยเนี่ย โอ้ เกมมึงทำให้คนเล่นหรือทำทรมานจิตใจคนเล่นเนี่ย พี่ไซเรนกูอยู่ในนู้นไหมวะ ฮัลโหล come on hello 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 โห สุสานเหรอตรงเนี้ย เป็นหิน กับกล่องไม้ นู่นไง ลูกพี่ไซเรน แม่ยิ้มฟันขาวเจียมึง ไม่มีอะไรเลย ลูกพี่ เดินมาทางนี้เหรอ จริงอ่ะ ไอเดินมาเปล่า ฮะ <laughs> เดิน moonwalk <laughs> เดิน เดินบักวายไซเรนเราก็โง่เหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นรถได้ยังวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไม่มีกุญแจรถอ่ะ <laughs> มาฟากคิงเชด ฮัลโหล ไม่รู้ทำอะไร รู้ได้แค่ว่าเปิดไฟฉาย ชวิบ เสียงไซเรนเฮ้ย นั่นหัวไซเรนจริงๆใช่ไหม <laughs> มันเหมือนปลายมันมากกว่าหัวใช่ไหม ตามเรามาเลี้ยวครับ ตามเรามาแล้ว วิ่งดิ รออะไรอะ วิ่งดิ รออะไร รออะไร ไซเรนตัวนี้มันเล่นไม่เป็นโถดูสเต็ปจุก บอกเลยไซเรนติดบั๊กหรือเปล่า เอาไปดูหน่อย อ่าน่ะจริงด้วย <laughs> วิ่ง moonwalk อยู่นั่นแหละมึงเออ จุกแล้ว นี่ไม่เคยเจอราชาจุก อันเดอจุกผี อันเดอจุกผี อันเดอคนวิ่งใส่ผี ขนาดไมค์ครับแมปผีไม่กลัวเลย สปายนำตลอด สปายเปิดประตูก่อนตลอดเฮ้ย โอ้ แมปนี้คงไม่มีเลยมาก จบไปแค่นี้ก่อนดีกว่า โอเค เจอกันคราวหน้าแล้วกันฝนตกละ See you again.